ฝันเห็นมะพร้าว เป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องทุกข์ใจ กำลังจะหมดไป หากเจ็บป่วยอยู่ก็จะหาย จะมีความสุขมากขึ้น จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้น โชคจะมาในเร็วๆนี้ ฝันเห็นมะพร้าวด้านความรัก คนโสด คนที่คุณเคยชอบ หรือเคยปลื้ม จะมาหาคุณ ด้วยความที่อาจจะชอบคุณเช่นกัน นับเป็นอะไรที่ปังมาก สำหรับตัวคุณ คนมีคู่ คุณกำลังจะมีลูก เพื่อจะมาเติมเต็ม ให้คู่รักของคุณ นับเป็นข่าวที่ดีที่สุด ขอให้ดูแลกันไปเรื่อยๆ อย่าให้อะไรมากระทบเด็ดขาด ฝันเห็นมะพร้าวทางด้านการงานและการเงิน ดวงที่กำลังมาของคุณ จะทำให้การเงินและการงานของคุณ มีแต่เรื่องดีๆ จนทำให้คุณสบายใจไปอีกสักพักหนึ่ง งานที่ใช้การเจรจาจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หรือถ้าติดขัดก็จะสามารถนำพาให้ผ่านพ้นไปได้ คนทำธุรกิจอิสระจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้า แต่ระวังจะมีคนคิดอยากจะก๊อปปี้งานในแบบของคุณ คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยเรื่องของงาน และจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง เลขเสี่ยงโชค หกศูนย์ หกสี่ หกเก้า หกสามศูนย์ หกสี่สอง หกแปดเก้า ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ